มีคนชื่อตาบี้ไหม
ตะบี้ตะบี้มี
เจอแล้ว หนูอีเต้ยอีจันครับทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน มีลูกสาวเขาจะตามหาแม่เขาพลัดพรากกันมา30 จะ 40 ปีแล้วครับพ่อเขาให้เบาะแสมาว่า แม่เขาเนี่ยตระกูลของเขานามสกุลสร้อยระย้า
โอ้โหนั่นสิโอ้สร้อยระย้า
เฮ้ยพ่อ
พ่อ
<laughs> อย่าบอกว่าหนูมาผิดนะหนูมาไกลโพด
ลุ้นละครับงานนี้คำตอบของพ่อผู้ใหญ่ที่เรากำลังจะได้ฟัง
มีไหมพ่อสร้อยระย้า
นามสกุลมี
มีเยอะไหมพ่อ
ฮะ
สร้อยระย้า
มีอยู่เจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวเลยเหรอ
ครับ
เจอแล้วครับคนตระกูลสร้อยระย้าแต่ยังไม่รู้ว่าจะสาวไปถึงตัวแม่เฉลียงได้มากน้อยแค่ไหน
ก็
มีคนชื่อตาบี้ไหมตาบี้ ฉลอง
ตาบี้ตาบี้มี ตาบี้เนี่ยเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว
อ๋อที่จมูกเบี้ยวๆไหมครับ เจอแล้ว
ในที่สุดก็เจอครับเบาะแสครอบครัวของแม่เฉลียง
แกมาอยู่กับใครอะครับผู้ใหญ่ครับ
เมื่อก่อนเขามีเขาเป็นหัวหน้าไอ้ครอบครัวไง
ตาบี้เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็มีลูกๆมีครอบครัวเขาอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ชื่อจริงเขาไม่ได้ชื่อบี้แต่ว่าเขาจะเขาบี้บี้
เขาชื่อฉลองใช่ไหม
เขามีลูกหลานชื่อจำเรียงไหม
มีเป็นผู้หญิง จำเรียงแล้วก็
เฉลียงมีไหม
เฉลียงนี่ไม่แน่ใจ แล้วก็มีนายเฉลิม
มีเฉลิมมีเฉลียงมีพ่อชื่อฉลอง เนี่ยคน
ใช่ใช่พ่อชื่อฉลอง
ใช่เต้ยตามฉลองนี่คือบี้ตาบี้ครับผม เต้ยตามหาคนชื่อเฉลียงนี่แหละ
เฉลียง
ใช่
เฉลียงนี่ผม
ลูกเขาจะตามหาแม่เนี่ย
ไม่รู้ข้อมูลเลยเฉลียง
เหรอต้องไปตามแล้วจำเรียงอยู่ที่ไหนพ่อ
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครอยู่เลย ที่มีอยู่ก็มีนายพลอยสระยานี่กับนางบุญชู นางบุญชูศรีอรุณคือเป็นแม่ของนายบุญพลอยสระยา ให้ดีแล้วคือต้องถามข้อมูลจากนางบุญชูศรีอรุณ
บุญชูเขาเป็นอะไรกับนายบี้อะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นญาติกันนะเนี่ย
แล้วพ่อได้เจอตาบี้ช่วงปีไหน จำได้ไหมครับ
ผมยังวัยรุ่นอยู่เลยนะ
อ๋อแต่ว่าก็คือได้รู้อ๋อตาคนนี้ชื่อตาบี้
ใช่
อย่างเงี้ยอ๋อสมัยพ่อหนุ่มๆวัยรุ่น
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพ่อครับผม
เจอเบาะแสแต่ไร้ตัวตนตอนนี้ต้องไปลุ้นกันต่อกับคนในตระกูลที่ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ
นั่นไง ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเพิงนั่นไงที่ผู้ใหญ่บอกอ่ะ อ้าว
ช่วย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ